นำเสนอโดย Man City Fan Thailand หนักใจแทน เป๊ป กวาร์ดิโอล่าพูดแล้ว ฮาลันด์หรือเมสซี่สมควรได้บัลลังก์ดอร์ เป๊ป กวาร์ดิโอล่ายอดกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอบได้อย่างน่าสนใจสำหรับประเด็นใครสมควรได้รับบัลลังก์ดอร์ สองพันยี่สิบสาม ระหว่างเออร์ลิง ฮาลันด์กับลิโอเนล เมสซี่พร้อมให้เหตุผลอย่างละเอียด เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าเออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าเครื่องจักรสังหารของทีมและลิโอเนล เมสซี่ยอดแข้งชาวอาร์เจนตินที่ปัจจุบันค้าแข้งที่ประเทศสหรัฐอเมริกากับอินเตอร์ไมอามี่สมควรต่างได้รับรางวัลบัลลังก์ดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสองถูกมองเป็นตัวเต็งที่จะได้รับรางวัลบัลลังก์ดอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยฮาลันด์กระทุ้ง ห้าสิบสอง ประตูจาก ห้าสิบสาม นัดช่วยให้เรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองสุดยิ่งใหญ่เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ส่วนเมสซี่มีผลงานโบแดงกับการพาทีมชาติอาร์เจนตินาผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ช่วงปลายปีก่อน ถึงแม้ใจจริงกวาร์ดิโอล่ามองว่าฮาลันด์สมควรได้รับบัลลังก์ดอร์ในปีนี้แต่ก็ยอมรับว่าเมสซี่มีโอกาสได้รับรางวัลอันทรงเกียรติดังกล่าวมาครองเป็นสมัยที่แปดเช่นกัน ผมพูดมาตลอดว่าบัลลังก์ดอร์ควรแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งยกให้เมสซี่ไปเลย อีกส่วนให้เป็นของผู้เล่นคนอื่นๆ ซึ่งก็แน่นอนฮาลันด์สมควรได้ เราได้ทริปเปิลแชมป์ฤดูกาลก่อน และเขาก็ทำประตูได้อย่างมหาศาล สำหรับเมสซี่นั้นฤดูกาลที่ห่วยแตกสำหรับเขาอาจเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดสำหรับผู้เล่นคนอื่นๆเลยก็ได้ ดังนั้นผมว่าทั้งสองต่างสมควรได้รับบัลลังก์ดอร์ถ้าให้พูดตามความจริงผมอยากให้ฮาลันด์ได้เพราะเขานั้นช่วยให้เราประสบความสำเร็จแต่เมสซี่ได้แชมป์เวิลด์คัพนะสิ ยอดกุนซือชาวสเปนิชวัย ห้าสิบสอง ปีกล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับการประกาศผลรางวัลบัลลังก์ดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม จะมีขึ้นที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้ งานนี้ปาเป๊ปก็ออกมาบอกเองเลยว่าบัลลังก์ดอร์ทั้งฮาลันด์และเมสซี่นั้นสมควรได้ทั้งคู่แต่ยังไงก็ยังอยากให้ลูกรักอย่างฮาลันด์ได้รางวัลนี้ไปครองแล้วเรามารอดูกันว่า สามสิบ ตุลาคมนี้ใครจะเป็นผู้ครองรางวัลบัลลังก์ดอร์ในปีนี้ ร่วมด้วยช่วยกัน ต้องแก้กันเองเจอร์เก้น คล็อปป์เผยลิเวอร์พูลจับมือกับหลายทีมพาแข้งอเมริกาใต้บินกลับอังกฤษ เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลระบุหงส์แดงกับอีกหลายทีมร่วมกันออกเงินเช่าเครื่องบินเพื่อพานักเตะที่ไปเล่นเกมทีมชาติในทวีปอเมริกาใต้กลับมาที่อังกฤษโดยตรงโดยบอกว่าที่จริงก่อนหน้านี้ก็ใช้แนวทางนี้เหมือนกันแต่หนนี้มันได้ผลที่ดีขึ้น เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าหงแดงกับอีกหลายทีมร่วมกันออกค่าใช้จ่ายในการเช่าเครื่องบินเพื่อรับนักเตะกลับมาจากการรับใช้ชาติในทวีปอเมริกาใต้โดยตรง จนทำให้นักเตะหลายคนกลับมารวมตัวกับทีมได้เร็วกว่าเดิม ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ได้รับผลกระทบอย่างมากกับโปรแกรมทีมชาติรอบเดือนตุลาคมนี้ เพราะพวกเขาต้องลงเล่นเป็นคู่แรกของศึกพรีเมียร์ลีกประจำสุดสัปดาห์นี้ แถมยังเป็นเกมใหญ่กับเอเวอร์ตันอีก แต่นักเตะแกนหลักหลายคนของทีมต้องไปรับใช้บ้านเกิดในทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งเป็นโซนที่เตะเกมทีมชาติกันหลังทวีปอื่นๆ แถมต้องใช้เวลาเดินทางมากพอตัวอีกต่างหาก คล็อปป์เผยว่าที่จริงเราเคยลองทำอย่างนั้นไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ตอนนั้นมันไม่ได้ผล เพราะมันเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดกับทีมอื่นๆ แต่หนนี้เราจัดเที่ยวบินที่ดีขึ้นได้ จนทำให้พวกเขากลับมาพร้อมกันได้ เราไปไล่รับพวกเขาในสถานที่ที่พวกเขาลงเล่นในนัดล่าสุด เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาบินไปไหนมาไหน เพราะถ้าปล่อยให้เป็นแบบนั้นมันจะทำให้นักเตะหลายกันแบบสุดๆ หลังจากเดิมที่พวกเขาเตะกันเป็นเวลา หนึ่งร้อย นาทีอยู่แล้ว แถมถ้าปล่อยให้เป็นแบบเดิม มันจะทำให้นักเตะโดนทิ้งไว้ที่สนามบิน และต้องนั่งเที่ยวบินอีกต่อหนึ่ง เราเป็นทีมที่ทำได้ค่อนข้างดีในเรื่องนั้น เพราะเรามีโอกาสได้ลองทำหลายครั้ง ซึ่งหนนี้มันออกมาในแบบที่ดีขึ้น บรรดานักเตะเดินทางมาขึ้นเครื่องบินกันเร็วมากๆ หลังจากจบเกมของพวกเขาไปแล้ว และบินตรงกลับมาที่อังกฤษทันที นั่นเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างได้อย่างมาก ถ้ามันมีอะไรที่เราพอจะทำได้ เราก็จะลองทำอยู่เสมอนั่นแหละ ผลแรกมันไม่ได้ผล เพราะมันมีค่าใช้จ่ายสูง คุณไม่สามารถจ่ายเงินเช่าเครื่องบินเหล่านี้แบบตัวคนเดียวตลอดเวลาได้อยู่แล้ว ดังนั้นปกติแล้วเราเลยมักจะหารค่าใช้จ่ายนี้กับทีมอื่นๆ ซึ่งหนนี้มันได้ผลเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นวิธีการจัดการของเจอร์เก้น คล็อปป์ในการพานักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติกลับมาช่วยสโมสรโดยเร็ว พร้อมให้นักเตะไม่ต้องเหนื่อยล้ามากจนเกินไป งานนี้หลายๆทีมก็คงจะเห็นด้วยและร่วมด้วยช่วยกันในการพานักเตะกลับสู่ทีม แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน